เพชรบุรี เขาค้อนะคะ
มอเตอร์ไซค์มง
ไม่ใช่ เขาเรียกฟอร์มูล่ามง
ได้เวลากลับที่พักกันแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่
กลับที่พักอะไรเรายังไม่ได้ไปที่พัก
ใช่
อย่างว่า
ถึงแล้วไงคะ
ถึงแล้วที่นี่คือ
เพชรบุรี เขาค้อนะคะ
เพชรบูรณ์ เพชรบุรีกะ ใช่
ไม่โอเคอย่าเลียนแบบนะคะทุกคนจำชื่อจังหวัดผิดนะคะ
ใช่ที่นี่คือจุดชมวิวกังหันลม กังหันลมอยู่ไหน
กังหันอยู่ตรงโน้นค่ะ
นี่กังหันข้างหลัง
กังหันอยู่ข้างหลัง
แล้วเมฆก็มาแล้วตัวเองเมฆมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกฝนตกนิดหน่อย
นิดหน่อยเรากินหมูกระทะมาได้นี่
เดี๋ยวมันก็หยุดมั้ง เรากินหมูกระทะตั้งโน่น6 โมงทุ่มหนึ่ง
เต็มไปปิดกังหันลมแล้วกันหน่อย ทำอย่าง
ปิดกังหัน มันไม่หยุด
มันไม่หยุดกัน
ไปเพชรบุรีกัน
ไม่ใช่เพชรบุรี ตามเขาไปเพชรบุรีครับ
ไป มอเตอร์ไซค์มง
ไม่ใช่เขาเรียกฟอร์มูล่ามง
อ๋ออ๋อ
โอ้โห
ผิดทุกอย่างเลยวันนี้
ตัวเองไม่ศึกษาเลยนี่
ผิดทุกอย่างเลยงั้นตัวเอง พาทุกคนไปเที่ยวเลยเขาไม่พาไปแล้ว
ไปเจ้าไป เล่นชิงช้า
เป็นไงคะบรรยากาศ
เย็นฉ่ำเลยฝนจะตกแล้วตัวเอง
ใช่ดูสิคะดูข้างบนนู่นค่ะ
มืดตึ๊ดเลย
ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะทุกคน โอ้โหตัวเองเหมือนสเปรย์น้ำแร่เลยอะ
ใช่
เห็นหมอกข้างหลังไหม
ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำ อ๋อ
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเอาร่มที่รถนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปตรงกังหันชัดๆเราเป็นตัวเรียกฝนปะเนี่ย
ใช่เราไปที่ไหนฝนก็ตก ฝนและกระตกและกระตก
ลกเลยกระตกคือช็อตเมื่อกี้ที่แบบว่ากังหันอะเขาพัดเมฆฝนหมอกอะไรสักอย่าง
เป็นหมอก
สวยมากแล้วดูกังหันใกล้เรามากเลยนะทุกคน คือมันใกล้กว่าในกล้องนะจริงๆอะ
ใช่
เราเปลี่ยนใจแล้วค่ะทุกคน
เราไม่เอาร่ม เราจะลุยฝน
เราต้องมาตรงนี้นะคะทุกคนถ้าทุกคนจะมาตรงจุดชมวิวกังหันนะคะ
ตรงนี้เห็นกังหันชัดที่สุด
ตรงนี้จะเหมือนจะสวยที่สุดนะตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวเขาหลบในนี้ก่อน
ตรงนี้นะ
ทำไมรู้สึกว่ายังโดนอยู่ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้
โหหมอก
โล่งด้วย
วู้ฮู้ หลังจากฝนตกฟ้าก็ใสแล้ว
ทุกคน ฟ้าใสแบบตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ น้องตัวนี้เองนะคะ ที่พาเรามา ไป เราออกไปกันเถอะ ไป ไป
ไป
ลานจอดรถชิงช้า มีชิงช้าด้วยเหรอ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ชิงช้าไงที่อันนั้นไง ที่เตียงบอกไม่เล่น
อ๋อเหรอ
นั่นแหละคือว่าหอพระแก้ว
อ๋อสีขาวๆนู่นใช่ไหมฮะ
ลงจากถนนนี่นะ ตรงนี้ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายจากถนนนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายถนนหนึ่งแล้วก็ตรงไปถนนพิษณุโลกลมสักไปลมสัก
อ๋อ
ก็ประมาณสัก2 กิโลอยู่ซ้ายมือโอเคเนาะ
2 กิโลใช่ไหมคะ
ประมาณ2 กิโล3 กิโล
โอเค
พยายามดู ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคโชคดี
เจอคุณลุงใจดีแล้ว ตอนขามาคุณลุงก็บอกว่าให้เดินเข้าไปข้างในเลยนะ
ใช่ จะได้วิวสวย
ใช่ น่ารักจริงๆ
ๆลุงกลัวไปไม่พอ
ใช่ แล้วเนี่ย การท่องเที่ยวต้องคุยกับคนในพื้นที่
ใช่ คนในพื้นที่จะรู้ดี
แล้วเราใช่ เราจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆ มากมายเต็มไปหมด
ไปเก็บของ
ไปค่ะ ห้องพักเราอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ
ใช่
ตรงหัวใจอะค่ะ
เรามีน้องหมาสีขาวเฝ้าอยู่
นี่นะคะเดอะฮัท3อึ๊บขอวางกระเป๋าก่อนแล้วเราจะไปสำรวจข้างในกันเลย <laughs> หัวเราะทำไม อุ้ยมีอันนี้อยู่หน้าห้องด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปแข็งแรงเปล่า
แรง
เต็งทดสอบสิ <laughs> ไปดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เราไปเข้าห้องกันถอดรองเท้ากัน
ทะเด น
อุ้ย น่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งมากเลย อุ้ยเขามีรองเท้าด้วยเราใส่รองเท้ากัน
คู่เล็ก
ขอบคุณค่ะ
คู่เล็กหมดเลย
<laughs>
ทำไมเขาไปที่ไหนเขาไม่เคยได้รองเท้าแบบดูดิ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมเขาไม่เคยได้รองเท้าที่มันพอดีเขาเลยนี่
เตงต้องพกรองเท้ามาเองไง เขามีไฟด้วยเปิดไฟก่อน
แล้วก็จะมีปลั๊กต่อ ตอนนี้ ฝั่งนี้เสียบไปแล้ว2อัน
แล้วเราจะชาร์จไฟที่ไหนได้
ฝั่งนู้น มีอีก4รู
อ๋อ นี่เราชาร์จแบตตรงนี้
แล้วก็ใช้ง่ายเพราะมีทั้ง2แบบ
แต่ที่นี่เขาไม่มีแอร์นะ เขาเป็นพัดลม
ใช่อุ้ยเราชอบอันนี้เลย
แบบนี้
เอากลับบ้าน
ทุกคน
ตาม
เห็นหน้าตาขโมยไหมคะ ทุกคนคะ ขณะนี้เวลา 5:47 โอ้ ดูหมอกสิคะทุกคน นี่คือหมอกจากหน้าที่พักนะคะ
ตัวเองไปไหน
ไปกินข้าวเช้า
ย่า
เลยรถ
เลยแล้วเลย
ตอนนี้เราออกมาจากห้องพักแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหนครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะสำหรับทริปเขาค้อเพชรบูรณ์ของเราสองคน
ใช่ เย่ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยสดชื่นสุดๆไปเลย
แต่ร้อนตอนนี้ร้อนแล้ว
แต่ตอนนี้ร้อนละ อย่าลืมติดตามนะคะ
เราจะหนีกลับไปแล้ว
ว่าพวกเราทริปหน้าจะไปไหนกัน
จะไปไหนกันอีก ไปไหนดี
ไม่บอก
ไม่บอก
สำหรับทริปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
บาย